ตึงสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับ Susywitch คนนี้คนดี คนสวยคนเดิม เฮ้ยเวอร์ปะมาพี่ซีจะบอกว่าวันนี้ มีการถูกว่าจ้างจากงานเดิมที่ตัวเองเคยมาทำนะคะ วันนี้พี่ซีบอกเลยว่านอกเหนือจากการที่พี่ซีเป็นหมอดู ชื่อดังวงเล็บด้วยว่าชื่อดัง เป็นคุณครูสอนเต้น เป็นครูสอน performance เป็นครูสอนร้องเป็นครูสอน singing อะไรเรื่อยเปื่อยเลยเฉยๆอีกหนึ่งอย่างที่พี่ซีทำนะคะ อีกหนึ่งอาชีพที่หลายๆ คนน่าจะรู้แล้วก็อาจจะยังไม่เคยรู้ก็คือการเป็นพิธีกรนั่นเอง หรือการที่จะเรียกว่าเป็นนัก entertainer วันนี้นะคะพี่ซีอยู่ที่ร้าน New Project ที่แถวศรีนครินทร์ค่ะ มาดูบรรยากาศงานกันดีกว่านี่ Oh my god วันนี้เข้ามากันในธีม Miss Grand เพราะฉะนั้นพี่ซีก็เลยตั้งแต่ตัวมาให้มัน เป็นความ grand นิดหนึ่ง มีความ grand ความ glam ไปเรื่อยเปื่อยเลยเฉยๆอย่างที่บอกเลยนะคะว่าวันนี้พี่ซีอยู่ในงานที่ร้านที่ New Project แล้วก็เป็นร้านเขาเรียกว่าเป็นงานประจำปีบริษัท โอเค เดี๋ยวพี่ซีพาทุกคนไปดูกิจกรรมหรือว่าดูบรรยากาศงานข้างในกันดีกว่าค่ะไป อันนี้เขาจะเป็นบูธลงทะเบียนนะพวกเธอเขาก็คือใครมาถึงเขาก็จะลงบูธลงทะเบียนที่นี่ก่อน แล้วเดี๋ยวเขาก็คือค่อยเริ่มจัดงานนะคะปาร์ตี้เออเชื่อว่าเทศกาลช่วงนี้เป็นเทศกาลปีใหม่หลายๆคนน่าจะเริ่มแบบไปท่องไปเที่ยวแล้ว เพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองให้ดีแล้วกันนะคะอ่ะนี่บรรยากาศในร้านค่ะพวกเธอ และนี่คือเวทีที่ เราทุกคนนะคะพวกเหล่านางงามนะคะก็จะแสดงกันบนเวทีนี้เห็นว่าเขาก็จะมีรันวงรันเวย์เอยใดนะคะ เออ เวอร์ปะเวอร์มาก ชุดชมพูค่ะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะนี่เธอ เธอดูชุดแขกร่วมงานในวันนี้ วันนี้มาในธีมของ
ใหม่ดาวิกาค่ะ
ไม่ดาวิกาไม่ดาวิกวางจะบอกว่าหุ่นคือสับเสียยิ่งกว่าอ่ะชุดพิธีกรว่าไงสู้ได้ปะ เออชุดพิธีกรยุเพศสุด วันนี้มาประกวดหรือว่ามาร่วมงานเฉยๆวันนี้มาร่วมงานเฉยๆอ่ะแล้วสมมติว่าเขาประกวดมีคนไหนที่อยู่ในใจไหมหรือยังไม่รู้
มาร่วมงานค่ะ หนูยังไม่รู้ว่ามีใครประกวดบ้าง
อ่าเขายังไม่รู้มีใครประกวดบ้าง อย่างที่บอกว่าตอนนี้งานยังไม่เริ่ม เดี๋ยวงานใกล้ๆเริ่มแล้วนะคะ ฝากอันนี้หน่อยเขาเรียกว่าอะไรนะ Happy New Year สำหรับคนที่ดูอยู่
ค่ะสุขเอ่อขอให้
สุขสันต์วันเกิด
ขอให้ปีใหม่นี้นะคะ
เออ
อ่า ชาวอะไรอาทิตย์ทุกคนนะมีความสุขมากๆ
อ่าโอเคขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาจอยกันตอนงานเริ่ม เห็นไหมอย่างที่บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ คนก็เป็นเทศกาลแห่งความสุข แล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องแบบเทศกาลแห่งความสุข เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนก็เต็มที่ในเทศกาลปีใหม่ แต่ก็อย่างที่บอกเลยนะคะ ว่าให้ระมัดระวังในเรื่องการท่องเที่ยวด้วย แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องการกินการดื่มด้วยนะคะ ยังไงก็ปีนี้ก็ไม่ใช่ขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นกัน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพองานเริ่มแล้วทุกคนไปจอยกันเต็มที่ ชื่ออะไรคะชื่ออะไร นี่นิว นินิวเออวันนี้มาในคอนเซ็ปต์อะไร เออเออ ผู้เข้าประกวดท่านอื่นต้องระวังต้องระวังเธอดูเธอพอมาพร้อมกับไฟเออ
มูสิลองมามูสิอยากจะเปรี้ยวเยี่ยวร้ายก็ลองมามูสิมูสิลองมามูสิอยากจะดังจะรุ่งจะเปรี้ยงก็ลองมามูสิ ตั้งแต่เกิดก็เอาแต่เปิดดูตำรา
ลูกหนูจะชื่ออะไรดีคะ
อยากจะปังสักงวดที่นี้นะสวดเยเลยนะ
เล่นใหญ่เลยนะ
จะเปิดไพ่ลายมือไหลลาดก็ดีจะห่วงจุ้ยดูเลิกดูยามก็ดีจะจับเคล็ดเจ็ดสีตีก้องจีแล้วคุณจะวิ่งมีมูอีกเป็นล้านพิธีมูสิลองมามูสิอยากจะเปรี้ยวเยี่ยวราดก็ลองมามูสิ มูสิลองมามูสิอยากจะปังจะรุ่งจะเปรี้ยงก็ลองมามูสิ มูสิลองมามูสิอยากจะเปรี้ยวเยี่ยวราดก็ลองมามูสิ มูสิลองมามูสิอยากจะปังจะรุ่งจะเปรี้ยงก็ลองมามูสิไม่จำเป็นต้องมีรูไม่ต้องสน
เออเช่เช่เออเอาแล้วเอาแล้วโปรยิ้มแล้วเอาแล้ว เล่นของใส่กรรมการแล้วเอาแล้วเอาแล้วนั่นนั่นเอาแล้วเช่ เออเอาแล้วนั่นนั่น
จะบอกว่าอยู่ในงานแบบจอยมากสนุกสนานมากดิฉันแบบว่าจอยสุดฤทธิ์
ห้าท่านเท่านั้น ในการตอบคำถามในค่ำคืนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า นางงามทั้งเก้าท่านใครจะเป็นผู้ที่เข้ารอบในค่ำคืนนี้ทุกคนพร้อมไหมคะ เยี่ยมมากเลยพร้อมไหมคะ
โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะและนี่นะคะเรียกได้ว่าก็เป็นงานส่วนหนึ่งที่พี่ซี่อ่ะทำเป็นประจำนะคะไม่ว่าจะเป็นดูดวงหรืออะไรก็ตามเหมือนตอนแรกที่บอกมาโอเคงั้นวันนี้พี่ซี่ว่าเดี๋ยวพี่ซี่ไปแล้วยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามแล้วก็ดูพี่ซี่มาถึงตอนนี้ยังไงปีใหม่นี้นะคะพี่ซี่ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็มีโอกาสคงได้เจอกันนะคะ ถ้าใครอยากติดต่องานด้านล่างเลยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย